นะครับมันจะเหลือนิดเดียวก็ได้ในช่องว่างนั้นคือมันจะมีอย่างอื่นไปสะสมตัวอยู่เต็มไปหมดก็ได้นะครับ แล้วโครงสร้างที่ปิดกั้นเนี่ยระยะเวลาต่างๆมันปิดมันอาจจะปิดไม่จริง อาจจะรั่วได้ มันเคยปิดมาอยู่เมื่อสักประมาณ สามสิบห้าล้านปีที่แล้ว มันอาจจะช่วงปีที่สามสิบนะครับจากสามสิบห้ามาสามสิบล้านปีมันอาจจะเกิดแตกแล้ว ปิโตรเลียมอาจจะเข้ามาตอนปีที่สามสิบสองอยู่ได้ตั้งแต่สามสิบสองถึงสามสิบ พอช่วงสามสิบปุ๊บมันก็แตกแล้วก็เคลื่อนต่อไปนะครับเราไปขุดตอนนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เจอละนะครับเหมือนผมบอกว่า ปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีการให้เขาเรียกว่าเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า probability of success แต่ละตัวแต่ละตัวก็จะให้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับถ้าหนึ่งเนี่ยก็คือโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าศูนย์ก็ไม่มีโอกาสเลยแต่ละองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเขาจะมีการศึกษาแล้วก็ให้ นะครับให้เจ้าตัวที่เราเรียกว่าเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จเนี่ยเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการทางสถิติ จับโอกาสแห่งความสำเร็จมาคูณกัน นะครับก็เป็นผลรวม เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็จะไปถามผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเลยเอาละให้มาเลยแต่ละตัวนะครับตั้งแต่เรื่องของหินต้นกำเนิดในเรื่องของนะครับการเคลื่อนตัวในเรื่องของการกักเก็บนะครับในเรื่องของโครงสร้างต่างๆสุดท้ายแล้วบางอันเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีนะครับลงมาเรื่อยๆแต่พอกลายเป็นผลรวมปั๊บโอกาสสำเร็จเหลือแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเวลาเอาโอกาสความสำเร็จเนี่ยเราบอกว่าเรา ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า มันจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็คือทางสถิติมันจะลดลงไปเยอะเลย คือความหมายในที่นี้ก็คือ ความเสี่ยงเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราไม่ค่อยแน่ใจละ ความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นตัวเลข ศูนย์จุดหนึ่งแปด เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของพวกสำรวจเนี่ยเขากระโดดใส่ละ ดีมากเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ กระโดดใส่เลยนะครับแต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเขาจะถอยหลังกลับแล้วมานั่งนึกใหม่ มันดีจริงอย่างนั้นเลยเหรอ นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะครับประเภท ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือใกล้ๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ กัดฟันเอาแล้วล่ะนะครับคิดว่าน่าจะพร้อมที่จะลงไป นะครับ ทีนี้เหมือนที่เรียนว่า บางครั้งเนี่ยการสำรวจมันไม่ได้อยู่ใน ในการศึกษาเฉพาะของ นักธรณีวิทยาอย่างเดียวนะครับมันมีคนทำแผนที่นักธรณีฟิสิกส์มีคนที่ศึกษาเรื่องคุณสมบัติของหินเป็นรายเฉพาะมีวิศวกรนะครับที่เป็นวิศวกรแหล่งกักเก็บนะครับที่มาดูลักษณะของโครงสร้างว่าเอ๊ะโครงสร้างอย่างนี้หรือกักเก็บได้อย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะ มันมีคุณภาพในการกักเก็บที่ดีเนี่ยมีไหมแม้กระทั่งวิศวกรการขุดเจาะเนี่ยไปในพื้นที่ที่มันโอ้พื้นที่นี้มันจะเจาะได้หรือเปล่ามันเจาะยากหรือเปล่า ค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากหรือเปล่าหรือโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า มัน บางครั้งเนี่ยนะครับมันต้องเอามา รวมกันเอามานั่งคุยกัน ตำแหน่งของหลุมเจาะบางครั้งเนี่ยที่เรียกว่า ถ้าเป็นหลุมสำรวจ บางที เราพยายามจะเจาะหลุมตรงให้มันง่ายที่สุดแต่บางครั้งหลุมที่มันตรงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบคำถามเรา นะครับยกตัวอย่างง่ายเหมือนตรงนี้นะครับถ้าเจาะไปตรงๆเนี่ยโอกาสที่เราเจออาจจะเจอแค่นิดเดียวแต่ถ้าเราเจาะหลุมที่มันเอียงเข้ามาโอกาสที่เราเจอเราก็เจอ มากขึ้นหรือถ้าเราย้ายไปเจาะอีกตำแหน่งหนึ่งโอกาสที่เราคิดว่าเราจะเจอก็จะมีหลายๆชั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ การแปลผลโครงสร้างธรณีวิทยาขึ้นกับการว่าเอ๊ะ การลงทุนเจาะแต่ละครั้งเนี่ยนะครับหลุมสำรวจแต่ละหลุมเนี่ยมีมูลค่า ขึ้นอยู่กับพื้นที่ นะครับ ในบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้ามีเงินไม่ถึงห้าล้านเหรียญ อเมริกาห้าล้านเหรียญ ยู เอส ไม่พอที่จะเจาะหรอกครับ เราต้องมีมากกว่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเขาพูดถึงการลงทุนเนี่ยแค่หลุมเจาะหลุมเดียวการลงทุนก็มหาศาลแล้ว แล้วโอกาสที่จะเจอบางครั้งก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี นะครับ นี้บ้านเราเนี่ยเราก็มีการเจาะทั้งบนบกและในทะเลนะครับ แท่นเจาะบนบกก็จะมีลักษณะนะครับหลายๆรูปแบบที่ที่แตกต่างกันไปนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับถ้าเกิดเคยไปดูก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็น หอคอยที่สูงจากพื้นดินขึ้นไปนะครับ ในบ้านเราส่วนมากเนี่ยความสูงของตัวแท่นเจาะ ก็จะอยู่สูงจากพื้นดินนะครับประมาณสักสี่สิบเมตร นะครับสี่สิบเมตรแล้วก็จะมีคนทำงานอยู่บนแท่นตัวขนาดของแท่นก็จะไม่ กว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่บนแท่นจริงๆก็อาจจะมีพื้นที่ทำงานเนี่ย น้อยกว่าพื้นที่ของห้องนี้นะครับเป็นเป็นลักษณะของของพื้นที่ขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กค่อนข้างจำกัด นะครับ ส่วนแท่นเจาะในทะเลส่วนมากเนี่ยขนาดหรือไซส์มันจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีพื้นที่ที่ไปจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเยอะนะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีประเภทแบบเป็นแท่นสามขาสามารถจะยกตัวเองได้นะครับส่วนหนึ่ง แต่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแท่นที่มีเรือสนับสนุนการเจาะนะครับเวลาจะขนย้ายตัวแท่นเองเนี่ยก็จะวางอยู่บนเรือ พอเราเคลื่อนไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการเจาะเราก็จะเอายกเอาตัวแท่นเนี่ยนะครับไปวางอยู่บนแท่นที่เราก่อสร้างเอาไว้เตรียมไว้ก่อน เนื่องจากว่าในบ้านเราเนี่ย เราค่อนข้างจะรู้ในทะเลนะครับว่าตรงไหนมันจะมีปิโตรเลียมอยู่บ้างแล้วก็เราเจาะหลุมที่เรียกว่าหลุมผลิตซะเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่ต้องไปลงทุนก่อสร้างแท่นเตรียมไว้ก่อนเนี่ยเพื่อจะเอาแท่นเจาะไปวางเนี่ยมันก็คุ้มค่า แต่ถ้าสมมุติเราไปพื้นที่ที่เราไม่เคยเจาะมาก่อนเลย นะครับเราก็ต้องหาแท่นที่สามารถจะเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการเจาะนะครับบ้านเราในอ่าวไทยเนี่ยระดับความลึกของน้ำนะครับก็ไม่เกินแปดสิบเมตรนะครับในเขตหน้าน้ำของไทยเพราะฉะนั้นแท่นเจาะที่เราใช้ก็จะเป็นแท่นเจาะสามขาที่ยกตัวได้ เพราะแท่นเจาะพวกนี้เนี่ยนะครับขีดความสามารถในการเจาะเนี่ยสามารถจะลงไปถึงระดับความลึกของน้ำถึงประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยถือว่าได้น้ำตื้น นะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดไปในพื้นที่นะครับที่ ระดับน้ำทะเลเนี่ยมันลึกกว่านั้น เช่นในฝั่งอันดามันของเราเนี่ยนะครับพอออกนอกชายฝั่งไปประมาณสักสิบกว่ากิโลมันก็จะเทลงไปเลยนะครับความลึกของน้ำก็อาจจะลงไปถึงประมาณสามร้อย สี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนะครับมันลึกกว่านั้น พวกตระกูลที่เรียกว่าเป็นแจ็คอัพสามขาอย่างเงี้ยนะครับขามันสั้นเกินไปลงไปไม่ถึงพื้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบ ก็จะเป็นแท่นนะครับก็เรียกเป็นแท่นที่เรียกว่ากึ่งจมกึ่งลอยนะครับที่สามารถจะไปลากไปไหนก็ได้ใช้เรือลากแล้วก็ลากไป หรือในบางพื้นที่นะครับก็จะมีการนำเอาลักษณะของเรียกว่าเป็นเรือขุด ไปขุดนะครับที่เราเป็น drill ship ก็เป็นเรือเลยเป็นลำเรือสามารถจะเคลื่อนที่ไปได้ด้วยตัวเองนะครับ ในอดีตเนี่ย ในบ้านเราจริงๆแล้วเรามีประสบการณ์ในการขุดเจาะ ในทะเลเนี่ยทุกประเภทเลยนะครับเราเคยเอาทั้งเรือขุดเจาะเข้ามาเราเคยทั้งเอาเคย semi-submersible เข้ามานะครับ แล้วก็แต่ว่า พวกที่ใช้น้ำลึกๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะแพงมากนะครับก็ ว่ากันว่า ตัวที่เป็นเรือขุดเจาะนะครับหรือเป็นประเภทแบบกึ่งลอยตัวเนี่ย เฉพาะค่าเช่า เพื่อจะมาใช้งานนะครับรวมกับ ค่าที่จะดำเนินการต่างๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ย ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านเหรียญ นะครับเพราะสมมติเราเจาะหลุมหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นหลุมสำรวจอาจจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือน ลองดูค่าเพราะค่าใช้จ่ายในเรื่องของแค่ค่าเช่าแท่นมาเจาะอย่างเดียวเนี่ย ก็ปาก็ไปเยอะแล้วนะครับอาจจะสิบห้า ยี่สิบ นะครับ ล้านเหรียญแล้วยังไม่รวมค่าของนะครับค่าคนค่าอะไรอีกนะครับในบางโปรเจกต์เนี่ยหลุมสำรวจหลุมหนึ่งก็อาจจะเกินหนึ่งร้อยล้านเหรียญเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราลงไปหนึ่งร้อยล้านเหรียญแล้วไม่เจอเนี่ย นะครับใครเป็น ซี อี โอ ก็ต้องกุมหัวเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะนะครับแล้ว ซี อี โอ เนี่ย จะต้องไปเขาเรียกนะเค้นคอนักธรณีวิทยาแน่ใจนะเอาจริงแน่ๆนะตรงนี้แน่ๆนะนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนที่สูงมากเพราะไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมนะครับในเรื่องของการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ย มันจำกัดอยู่ในเฉพาะแค่บริษัทขนาดใหญ่ บริษัทข้ามชาติเพราะว่าพวกนี้เป็นบริษัทที่มีเงินลงทุนสูง นะครับ แต่ว่าก็คือหลายๆบริษัทอะร่วมกันหาร นะครับแล้วก็พับไปเลยโครงการตรงนั้นก็พับเก็บแล้วต่างคนต่างเลิกลากันไปนะครับร่วมกันเฉพาะกิจครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นครั้งครั้งเนี่ยนะครับมันเป็นการลงทุนที่สูงมากมีความเสี่ยงสูง นะครับ ทีนี้ปกติแล้วเวลาเราจะเจาะหลุมสักหลุมหนึ่งเนี่ยเหมือนที่เรียนได้ทราบว่านักธรณีวิทยาเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเขามีความมั่นใจ ในการที่จะบอกตำแหน่งที่จะไปขุดเจาะ ตรงนี้มีแน่ๆนะครับมีแน่ๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาไม่หาตำแหน่งให้เจาะให้เจอเนี่ยเขาก็ไม่มีงานทำเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามหาให้ได้ตรงไหนมีที่แล้วจะเจาะนะครับ ทีนี้ การเตรียมการเตรียมพื้นที่ก่อนจะเจาะเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับบนบกเนี่ยนะครับก็ต้องไปให้นะครับสายวิศวกรรมโยธา นะครับอาจจะมีการเตรียมพื้นที่ปรับพื้นที่ตัดถนนเส้นทางเข้าไปนะครับบางครั้งมันก็อยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่า นะครับไม่อยู่ในย่านชุมชนเลยไปอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีการเตรียมพื้นที่เข้าไปก่อน นะครับ ถ้าในทะเลเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าในบ้านเราเนี่ยน้ำมันตื้นนะครับเราอาจจะเอาแท่นเจาะที่เป็นแท่นสามขายกตัวได้เนี่ยเข้าไปเจาะ ก่อนจะเข้าไปเจาะเนี่ยก็ต้องสำรวจ พื้นผิวทะเลก่อน มันมีเครื่องกีดขวางมีอะไรไหมไม่ไปวางปุ๊บมีของกีดขวางอยู่เต็มเจาะไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะการเตรียมการเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการเตรียมพื้นที่การเตรียมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าไป พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเตรียมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับที่เรียนว่าจากบนบกเนี่ยนี่ยกตัวอย่างบนบกนะครับก็มีตั้งแต่การปรับพื้นที่การเทพื้นปูน ให้เป็นพื้นซีเมนต์เพื่อจะเอาวัตถุ ขนาดใหญ่เข้ามาเอาเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามานะครับก็มีเรื่องของการก่อสร้างการขุดบ่อนะครับสำหรับที่จะกักเก็บน้ำนะครับหรือเตรียมไว้สำหรับทิ้ง พวกบรรดาเศษหินเศษดินที่เกิดจากการขุดเจาะนะครับรวมถึงการ mark ตำแหน่งที่จะเจาะนะครับว่าตำแหน่งนี้แน่ๆนะครับจะมีการที่จะตอกตัวท่อหรือเป็นเป็น conductor เนี่ยลงไปกำหนดตำแหน่งของการเจาะก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายแท่นเจาะเข้ามานะครับ ก็การตรวจสอบสภาพพื้นที่เนี่ยเหมือนที่เป็นเป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือนะครับในทางขุดเจาะเนี่ย สิ่งที่เขากังวลก็คือเขากังวลว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ในระดับตื้นๆอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น เป็นกระเปาะของก๊าซ ที่ค้างอยู่เราเคยได้ยินว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการก่อสร้างบางอย่างเวลาเจาะ พื้นถนนเข้าไปปุ๊บมีแก๊สรั่วออกมานะครับในบางจุด เขาก็กลัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวแท่นเจาะต่างๆเนี่ยที่เวลาเคลื่อนย้ายไปเป็นแท่นเจาะขนาดใหญ่ ช่วงที่เจาะตื้นๆหรือเจาะระดับความลึกน้อยๆเนี่ยนะครับ คือโอกาสที่จะไป นะครับเรียกว่าไปป้องกันหรือไป ทำอะไรขึ้นมาภายใต้ภาวะระยะเวลาของการตอบสนองสั้นๆเนี่ยมันแทบไม่มีนะครับเพราะสิ่งที่เขากลัวมากก็คือเขากลัวว่าการไปเจาะในตำแหน่งนะครับเลื่อนเข้าไปเนี่ยถ้าบริเวณไหนมีกระบอกของแก๊สเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะครับเขาจะหลีกเลี่ยง นะครับเขาจะไม่เจาะบริเวณนั้นอาจจะหลบไปนิดนึงแล้วก็เจาะหลุมเอียงไปเพื่อจะไม่ต้องไปคล่อมอยู่บนนั้น เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นตัวกระบอกแก๊สเนี่ยแรงดันมันมีอยู่ มันจะดันอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเกิดความเสียหาย ทีนี้พอแก๊สมันหายไปแล้วเนี่ยบางครั้งพื้นดินมันเกิดการทรุดตัว พอทรุดตัวแท่นที่เคยอยู่เนี่ยก็จะทรุดลงไปเลยนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของชั้นหินมันอาจจะน้อยในบริเวณตื้นๆนั่นคือข้อกังวลของเขาเพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยการเตรียมพื้นที่หรือการดูพื้นที่เนี่ยมันรวมไปถึงดูว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยนะครับ มีกระป๋องของแก๊สอย่างที่ว่าหรือเปล่าถ้ามีเขาก็จะหลีกเลี่ยงเลยนะครับเขาก็จะไปเจาะในบริเวณพื้นที่อื่นไป นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มนะครับที่จะเจาะหลุมเปิดหลุมขึ้นมานะครับที่เราเป็นมันเป็นศัพท์เฉพาะที่เขาใช้คำว่าเป็น spudding หรือ spud well นะครับ ก็จะเริ่มของการเจาะแล้วก็มีการเอาเศษหินเศษดินขึ้นมาโดยใช้การหมุนเวียนของ น้ำโคลนในการเจาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับของการที่จะหย่อนตัวหัวเจาะแล้วก็การเจาะลงไปเพื่อจะเริ่มในการขุดเจาะนะครับ เพราะการขุดเจาะของเราส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะมีการปั๊ม สิ่งที่เรียกว่าเป็นน้ำโคลนนะครับจากถังที่เรามีอยู่เนี่ยลงไปในหลุม แล้วก็ช่วยให้น้ำโคลนที่เรานั่นนะครับนำเอาเศษหินเศษดินต่างๆที่อยู่ในหลุมเนี่ยกลับขึ้นมาที่พื้นผิว และทำการแยกเอาเศษหินเศษดินออกเพื่อจะเอาน้ำโคลนตัวนี้กลับไปใช้ใหม่ เพราะมันเป็นระบบหมุนเวียนนะครับที่เราเรียกว่าเป็นระบบหมุนเวียนในกระบวนการขุดเจาะหลุมเจาะของเราก็จะลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวเจาะก็จะมีหลากหลายประเภทหลากหลายขนาดขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงของชั้นหินขึ้นกับสภาพของหินต่างๆที่เราจะเจาะนะครับก็จะมีนะครับขนาดตั้งแต่สามสิบนิ้ว ลงไปยันเล็กถึงขนาดที่ห้านิ้วนะครับแล้วๆนั้น นะครับ การเจาะนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า เพื่อเพิ่มความลึกของหัวเจาะที่เราเจาะลงไปเรื่อยๆนะครับ หลุมเจาะที่เราเจาะเนี่ยนะครับในอดีตที่เราเริ่มตั้งแต่ระบบการขุดเจาะขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับเข้าใจว่าหลุมแรกที่ขุดเจาะเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเมตรเองจากผิวดินนะครับในฝั่งอเมริกาประมาณสักร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณร้อยปีนะราวนั้นร้อยปีเศษๆก็เจาะยี่สิบกว่าเมตรนะปัจจุบันเนี่ยเราเจาะหลุมอาจจะประมาณสิบกว่ากิโล นะครับขึ้นไปเป็นหลุมลึกนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเต็มที่เลยก็คือประมาณห้ากิโลกว่านะครับที่เราเคยเจาะอยู่ในบ้านเรานะครับวันเราคิดถึงว่าลงไปลึกห้ากิโลเนี่ยนะครับเราต้องต่อก้าน นะครับการเจาะแต่ละก้านเนี่ยมีความยาวแค่ประมาณสักไม่ถึงสิบเมตรประมาณเก้าเมตรกว่าๆ เพราะลองคิดถึงว่าถ้าเจาะไปสักห้ากิโลเนี่ยจำนวนก้านเจาะที่ต่อเข้าไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่ก้านนะครับเราลองดูว่านะครับมันเป็นก้านเหล็กแล้วก็ต่อลงไปเรื่อยๆลักษณะของก้านก็จะมีหลายรูปแบบนะครับขึ้นจากการออกแบบของวิศวกร นะครับ ขณะเดียวกันระหว่างการเจาะก็ยังมีการเก็บเศษหินเศษดินต่างๆเนี่ยมาตรวจวิเคราะห์มาดูสภาพว่ามันเป็นตามที่นักธรณีวิทยาเขาคาดการณ์ไว้ไหม จะไปเจอหินแบบนี้ไหมเป็นอย่างนี้ไหมนะครับเพราะก็คือการเก็บข้อมูลส่วนหนึ่งระหว่างการขุดเจาะ นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเหมือนที่เรียนได้ทราบว่าสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ในการที่จะพาวเศษหินเศษดินขึ้นมาก็คือตัวน้ำโคลนนะครับ ในบ้านเราเนี่ยเรามักจะขุดหลุมที่เรียกว่าเป็นสามขนาด ความหมายก็คือ หลุมของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ผมเรียกว่าเป็นคล้ายๆเสาอากาศอะลองนึกถึงเสาอากาศวิทยุนะครับเวลาเราดึงมามันจะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับของเราก็จะขุดหลุมสามขนาดก็คือจะขุดหลุมขนาดใหญ่ก่อน นะครับในช่วงแรก เสร็จแล้วก็จะมีการใส่ท่อกรุ นะครับพร้อมทั้งเทซีเมนต์ยึดระหว่างท่อกรุกับหลุม เพื่อทำให้หลุมของเรามีความแข็งแรงเพราะว่าชั้นหินช่วงต้นๆเนี่ยความแข็งแรงมันน้อย นะครับเพราะเรากลัวว่าถ้าเราขุดลึกลงไปว่าข้างบนมันจะถล่มหรือพังลงมาซะก่อนลงไปไม่ถึงข้างล่างเพราะนั่นก็คือขุดช่วงนึงก่อน นะครับแล้วก็ใส่ท่อลงไปให้หลุมมันมีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ซีเมนต์ยึดท่อซะนะครับให้มันมีความแข็งแรงหลังจากนั้นก็ขุดลึกลงไปอีก ถ้าขุดลึกไปอีกเนี่ยหลุมของเราต้องมีขนาดเล็กลงเพราะเรามีท่อละนึกออกไหมครับเพราะหัวเจาะก็ต้องมีขนาดเล็กลงไปเพราะหลุมของเราก็จะมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราขุดในบ้านเราค่อนข้างเยอะเราเรียนรู้จากประสบการณ์ นะครับว่า เราใช้น้ำขุดก็ได้ สมัยก่อนเราต้องใช้น้ำผสมโคลนต้องมีการเติมสารเคมีเติมอะไรลงไปเพื่อจะขุดเจาะนะครับพอเราขุดมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราบอกพวกนั้นอ่ะมันเปลือง ใช้ของถูกดีกว่า มีน้ำก็ใช้น้ำน้ำมันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับเราก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์เรื่อยๆนะครับใน นอกชายฝั่งในอ่าวไทยของเราเราก็ใช้น้ำทะเลน้ำทะเลมีเยอะไม่เป็นไร นะสูบน้ำทะเลขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการเจาะนะครับ เว้นแต่ว่าเวลาเราเจาะเข้าไปในชั้นที่เราจะมีปิโตรเลียมอยู่นะครับบางครั้งคุณสมบัติของน้ำที่เราใช้ไม่เพียงพอนะครับเราจะต้องไปปรับแต่งคุณสมบัติให้มันเหมาะสมในการเจาะเขาก็ใช้สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น สารสังเคราะห์นะครับเป็นโคลนสังเคราะห์ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันมีความหนืดความเหนียวนะครับมีคุณสมบัติที่สามารถจะปรับแต่งได้ให้มันเหมาะกับการขุดเจาะนะครับซึ่ง นะครับก็ จากเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าสารสังเคราะห์ที่เราใช้เนี่ยนะครับเพื่อการขุดเจาะเนี่ย นะครับ มันสามารถจะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ คือถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการย่อยสลายไป แล้วก็บอกว่ามันก็ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ กับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดมันเกิดมีการรั่วไหลหรือหักออกไปเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปริมาณที่เล็กน้อยเนี่ยนะครับมันก็จะมีการย่อยสลายตามธรรมชาติถ้าปริมาณมันเยอะหน่อยแล้วก็มีการกักเก็บ กวาดมันเถอะมานะครับไอ้ส่วนที่เหลือๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะย่อยไปตามธรรมชาติได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อกังวลอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความดันหรือแรงดันนะครับมีคนถามว่าโอ้สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราขุดเจาะเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจะมีเจอปิโตรเลียมหรือเปล่า การจะพิสูจน์ได้ว่ามีเจอปิโตรเลียมมันก็ต้อง ไหลขึ้นมา มันต้องดันขึ้นมาเหมือนเหมือนในหนังสมัยก่อนไปดูหนังฝรั่งเนี่ยเวลาขุดเจาะเอ้ยเจอปิโตรเลียมมันก็ต้องไหลพุ่งขึ้นมาให้เราเห็น แต่ปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ยอมอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการหกหรือการพุ่งหรือการรั่วไหลเนี่ย เราอาจจะเหมือนเคสของ หลุม ที่เกิดขึ้นในอ่าวเม็กซิโกขุดแล้วก็พุ่งเกิดน้ำมันรั่วไหลนะครับวัดอุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่เราใช้ในการควบคุมก็คือที่เราเรียกว่าเป็น blow out preventer นี่คืออุปกรณ์ป้องกันการพุ่งทะลักที่ปากหลุมนะครับก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยอยู่ทุกแท่นเจาะ นะครับที่ใช้ในการเจาะตัวนี้ถือเป็นตัวใจสำคัญเลยในการควบคุมไม่ให้เกิดการพุ่งทะลักนะครับ เคสของ